สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำต้มแซ่บเครื่องในวัวค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยแล้วก็เครื่องในวัวเปื่อยง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นก็ใส่มะละกอดิบลงไปเลยนะคะ ตัวมะละกอดิบจะช่วยให้เครื่องในวัวของเราเปื่อยเร็วขึ้นค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องในวัวลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะทำการต้มเครื่องในวัวเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องในวัวเปื่อยสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะนำไปหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ พอเราต้มเครื่องในวัวครบ 20 นาทีนะคะ เราก็จะได้เครื่องในวัวแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ระหว่าง 20 นาทีที่เราต้มนี้สามารถเติมน้ำได้นะคะ จากนี้เราก็ตักเครื่องในวัวขึ้นจากหม้อเลยค่ะ หลังจากที่ได้เครื่องในวัวมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ทำการหั่นเครื่องในวัวให้เป็นชิ้นๆค่ะ พอหั่นเครื่องในวัวเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปตั้งน้ำสำหรับต้มเครื่องในวัวอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่นลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเครื่องต้มยำค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มพอให้ได้กลิ่นข่าตะไคร้นิดนึงนะคะ พอเริ่มได้กลิ่นหอมแล้วก็ใส่เครื่องในวัวลงไปเลยค่ะ เราจะทำการต้มเครื่องในวัวเป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะ ระหว่าง1ชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าน้ำลดลงไปสามารถที่จะเติมน้ำได้นะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ระหว่างที่ต้มเราก็สามารถที่จะช้อนฟองออกได้นะคะ ตรงไหนที่เป็นมันก็ตักทิ้งแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราทำการต้มเครื่องในวัวมาเป็นเวลา1ชั่วโมงแล้วนะคะ เครื่องในวัวของเราก็จะเปื่อยดีแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับใครที่ชอบเปื่อยกว่านี้ก็ให้เพิ่มระยะเวลาในการต้มขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำการปรุงรสกันค่ะ เราจะทำการปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ จากนี้ก็ใส่ต้มเครื่องในวัวลงไปเลยค่ะ ทำการคนให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ โรยผักชีฝรั่งสักนิดนึงค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ต้มแซ่บเครื่องในวัวอร่อยๆไว้ทานแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ